เรื่องเล่าวันนี้ ของบริจาคที่ไม่ได้มาคนเดียว เตียงผู้ป่วยมือสอง โรงพยาบาลชุมชนแห่งนั้น ไม่ได้ใหญ่ ไม่ได้ใหม่ และไม่เคยมีของพอ เตียงผู้ป่วยคือของที่ขาดตลอด ใครเอามาบริจาค ถ้าสภาพยังพอใช้ก็รับไว้ก่อน เพราะคนป่วยรอไม่ได้ ไม่มีใครถามว่า เตียงนั้นเคยรองรับใครบ้าง เคยมีใครตายบนมันหรือไม่ เพราะทุกคนคิดเหมือนกันว่า ของไม่มีชีวิตจะจำอะไรได้ แต่พยาบาลรุ่นเก่ารู้ดี ของบางอย่างไม่ต้องมีชีวิต ก็จำได้ วันที่เตียงมาถึง รถกระบะเก่ามาจอดตอนเย็นเกือบมืด ไม่มีโลโก้ ไม่มีชื่อบริษัท บนรถมีเตียงผู้ป่วยเหล็กสีขาวหม่น สีลอกเป็นหย่อม ราวเตียงมีรอยสนิมเหมือนถูกเหงื่อกัดมานานปี ชายสองคนลงจากรถ ไม่พูดมาก เอาเตียงมาบริจาคครับ เจ้าของเดิมไม่ใช้แล้ว ไม่มีเอกสาร ไม่มีชื่อผู้บริจาค ไม่มีที่มา หัวหน้าวอร์ดมองเตียงอยู่พักหนึ่งก่อนจะพยักหน้า เอาไปเก็บก่อน ขัดล้างเดี๋ยวก็ใช้ได้ ตอนยกลง ล้อเตียงไม่หมุน ทั้งที่ควรลื่น ต้องใช้คนถึงสี่คน เหงื่อแตก ทั้งที่เตียงเปล่า ยามที่ช่วยยกพูดเบาๆว่า เหมือนมันหนักกว่าปกติ เตียงถูกเข็นไปไว้ห้องเก็บอุปกรณ์ชั้นล่าง ห้องที่ไฟไม่ค่อยสว่าง และไม่มีใครชอบลงไป ตีหนึ่งกว่า ยามเวรดึกได้ยินเสียงโลหะขูดพื้น ไม่ดัง แต่ชัด ช้า เหมือนมีคนค่อยๆขยับของ เขาลงไปดู ไฟยังปิด ห้องว่าง แต่เตียงขยับออกจากผนังประมาณคืบหนึ่ง ยามเข็นกลับ ก่อนออก เขาเห็นที่นอนบุ๋มลงเหมือนมีคนนอน แต่ไม่มีรอยยับเหมือนคนเพิ่งลุก พยาบาลทำความสะอาดเตียง ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อ ขัดซ้ำหลายรอบ แต่ยังมีกลิ่นติดอยู่ ไม่ใช่กลิ่นอับ แต่เป็นกลิ่นยาเก่า เหงื่อ และเลือดจางๆ กลิ่นแบบเดียวกับวอร์ดที่มีคนป่วยหนักใกล้เสียชีวิต พยาบาลคนหนึ่งพูดติดตลก แต่สีหน้าไม่ขำ กลิ่นเหมือนมีคนยังใช้อยู่เลย เตียงถูกนำมาใช้งานเพราะความจำเป็น วอร์ดแน่นเตียงไม่พอ ผู้ป่วยชายชราอาการทรุดถูกจัดให้นอนเตียงนั้น คืนแรกเขาไม่หลับ พยาบาลถาม เขาจ้องเพดานแล้วพูดเสียงสั่น ทำไมใต้หลังผมมันอุ่น หลังเที่ยงคืน คนไข้เตียงข้างๆกดกริ่ง พี่ใต้เตียงเขามีคนหายใจ พยาบาลก้มดู ไม่มีอะไร แต่ลมใต้เตียงเย็นผิดธรรมชาติ เหมือนลมหายใจที่ไม่ได้ออกจากปอดคนเป็น พยาบาลเวรดึกชื่ออ่อน ขณะจัดยา ได้ยินเสียงเรียกเบาๆอ่อน เสียงมาจากเตียงนั้น ผู้ป่วยหลับ ไม่ได้พูด และไม่มีใครในวอร์ดรู้ชื่อเล่นเธอนอกจากแม่ ตีสี่ ผู้ป่วยชายชรา เสียชีวิต ไม่มีดิ้น ไม่มีร้อง แค่เหลี่ยมตา น้ำตาไหล และพูดเบามาก เขามารับแล้ว คนที่นอนก่อนผม หลังย้ายศพ รอยบุ๋มนนที่นอนยังอยู่ เหมือนมีคนนอนต่อ ความจริงที่พยาบาลรุ่นเก่าเล่า เตียงนี้เคยอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง มีผู้ป่วยติดเตียง หลายปี เจ้าของบ้านไม่พาไปโรงพยาบาล ปล่อยให้นอนรอ บนเตียงเดียวกัน ตายแล้วก็เปลี่ยนคนใหม่ นอนต่อ เตียง เลยไม่ได้จำแค่ร่าง แต่มันจำการรอความตาย ผู้ป่วยใหม่นอนเตียงนั้น กลางคืน เขาลุกขึ้นนั่ง ทั้งที่ขยับไม่ได้ ตาเขามองลงใต้เตียง แล้วยิ้ม คราวนี้ไม่ต้องรอคนเดียวแล้ว พยาบาลเริ่มสังเกต คนที่นอนเตียงนั้น อาการจะทรุดเร็วผิดปกติ ไม่ใช่เพราะโรค แต่เหมือนหมดแรงจะอยู่ ทุกคนพูดเหมือนกัน เหมือนมีใครนอนทับอยู่ โรงพยาบาลสั่งย้ายเตียง เอาไปเก็บ แต่ล้อไม่หมุน ราวเตียงสั่น เหมือนมีคนจับไว้ จนมีพยาบาลพูดขึ้นเบาๆ ถ้าจะไป ขอให้ไปดีๆนะ อย่าเอาใครไปด้วยอีก ล้อถึงหมุน เตียงนั้นถูกส่งออกไป โดยไม่มีใครรู้ว่าไปไหน แต่ในคืนเงียบๆพยาบาลบางคนบอกว่า เห็นเตียงว่าง ตั้งอยู่ในวอร์ด ทั้งที่มันถูกย้ายไปแล้ว ที่นอนบุ๋ม ราวเตียงสั่นเบาๆ เหมือนมีใคร อย่านอนรอ เพราะบางสิ่ง ไม่ได้ติดกับบ้าน ไม่ได้ติดกับคน แต่มันติด กับที่ที่เคยตาย ก็จบกันไปครับ โอกาสหน้า จะกลับมาเล่าใหม่ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ